ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา VIP 99 นะครับ ก็อัปเดตหน้างานนะครับวันที่ 19 เดือน 9 68 นะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะครับ ของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับของการกลบดินนะครับ เพื่อเตรียมทำสเตย์นะครับ ดึงอีก 4 จุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นกำแพงนะครับที่ความสูงนะครับ รวมรากฐานนะครับ ตัวนี้ก็ 12 เมตรนะครับ ความสูงตอนนี้ก็ รวมรากฐานก็ที่ 8 เมตรกว่าแล้วนะครับ ที่ก่อไว้นะครับ ก็ดูจากด้านหลังเมื่อกี้นะครับ ก็สูงมากนะครับ เดี๋ยวข้างขึ้นไปอีกข้างบนนะครับ จากดิน โถมด้านบนขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไปอีก 4 เมตรกว่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 12 เมตรกว่าครับ ตก 13 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หน้างานจริงนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ดูในภาพก็ดูมันไม่สูงนะครับ แต่หน้างานจริงสูงมากครับ ตัวนี้ครับกลบดินไปแล้ว 3 ชั้นแล้วนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ ครับหลุมสเตย์เราก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ2.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับลึกนะครับที่ 2 เมตรนะครับ โดยการเสริมด้วยเหล็กคอยนะครับ 16 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเทด้วยปูน ซีแพ็คเป็นปูนมอต้านะครับ ก็จะใส่หินใหญ่นะครับ ลงไปอีกนะครับ แล้วก็จะเทปูนให้เต็มหลุมนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับก็ อยู่ในขั้นตอนของการทำสเตย์นะครับ โดยใช้หินใหญ่นะครับลงนะครับ แล้วก็จะเทด้วยปูน มอร์ต้าปูนทรายนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงก็นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ นึกถึงช่างฝีมือดีๆ ในการทำกำแพงหินต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง